ของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ ทักทายสบายดีทุกคนที่เข้ามาแล้วกันเนาะ กินซา สร้างภูมิต้านทานให้กับตนเองเนาะ วีเทเวลของเฮานั่นเอง อ่ะ ทักทายสบายดีทุกคนละกัน ขออนุญาตแชร์แบ่งปันแป๊บหนึ่งเนาะทุกคน แต่เรา เลือกได้จะเป็นเช่นไร เลือกได้ถ้าทำ ของเรา หลายคน เชื่อในเรื่องโชคชะตา บางคน เชื่อมั่นในตัวเอง ชีวิตเรากำหนดของเราเอง จะแพ้ชนะไม่เกรงจะสักเท่าไร ใจ สู้หรือเปล่า ไว้ ไม่บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ เรื่องราวมากมายบีบคั้น กายและใจอบโอดหวั่นไหว ต่างก็มีเหตุผลสำคัญให้บางคนยอมท้อใจ โอ้แบตจะเบิดพี่น้องเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่ง อ่ะโอเคได้ละ แบตโน้ตบุ๊กจะเบิด สบายดีทุกคนสบายดีทุกคนที่เข้ามาแล้วกันเนาะโอ้โหมันบ่ขึ้นซื่อแต่ว่าเขาก็เห็นว่ามีคนเข้ามาเนาะทักทายสบายดีแล้วกันเนาะ ไว้ ไม่บอกมา โอกาสเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อขอ อนุญาตตี้แชร์แป๊บหนึ่งทุกคน ศรัทธา ไม่มีท้อ สบายดีทุกคนที่เข้ามาแล้วกันเนาะมื้อนี้ มาในหัวข้อวิกฤตสั่งวิกฤตให้เป็นโอกาสเนาะทุกคน โอเค ได้ไหมได้ไหมจะได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม วิกฤตให้เป็นโอกาส โอ้โห เขาบอกเลยว่า เสียงแจ้งภาพแจ้งดีเนาะ โอเค ไม่มีก็คงต้องมีสักวัน ความฝันเป็นจริงต้องทนสู้ไป ไม่นานเราคงต้องได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา กว่าจะได้เส้นชัย กว่าจะได้ในสิ่งที่เขาปรารถนาทุกคน บางคนที่เขาเห็นที่เขาเจ้าประสบความสำเร็จนะ บางคนเขาก็ผ่านอุปสรรคปัญหาผ่านเรื่องราวต่างๆนานาที่เข้ามาเป็นบททดสอบของชีวิต เป็นสิ่งที่เฮ็ดให้ท้าทายชีวิตหลายเลยแหละเนาะ มันมีบ่หลายคนดอก บ่มีจักคนดอกแบบโรยด้วยกลีบกุหลาบเนาะ บุคคลประสบความสำเร็จระดับโลกเขายังประสบ ก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จเขายังเจออุปสรรคปัญหา ยังเจอสิ่งที่มาท้าทายชีวิต สิ่งที่เขามาทดสอบให้ฮู้ว่าเฮ้ย กล้าที่จะไปต่อบ่ หรือจะหยุดเพียงเท่านี้ มันจะมีบททดสอบ มันจะมีสิ่งต่างๆนานาที่จะถาโถมประดังประเดเข้ามา เฮ็ดให้เฮาได้รู้สึกว่าเฮ้ย เมื่อยแล้ว อยากจะหยุด อยากจะพัก บ่อยากไปต่อแบบเนี้ย มันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เข้ามาหาเฮา และมันจะรู้สึกแบบนั้น แต่เฮาจะบ่ยอมแพ้ เฮาจะบ่ยอมแพ้ เพราะว่าคนประสบความสำเร็จ ก่อนที่เขาจะสำเร็จเขาบ่ได้ยอมแพ้ไง แล้วเฮาเห็นแต่ตอนที่เขาสำเร็จ เฮาบ่เห็นตอนที่เขาเฮ็ดไง ถ้ามื้อนี้เฮาไปเบิ่งตอนที่เขาเฮ็ด เบิ่งย้อนกลับคืนว่าเขาเฮ็ดแบบใด เขาจึงสำเร็จ นั่นแหละ เฮาจะได้ฮู้ว่าเฮาควรที่จะเฮ็ดแบบใดเนาะ แล้วชีวิตของเฮา ไอ้ที่เฮาเจออยู่เนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ได้ แต่เฮาคิดว่าเฮ้ย มันใหญ่แล้ว ถ้ามันจะใหญ่หรือมันจะน้อย มันขึ้นอยู่ที่มุมมองและความรู้สึกของเฮาที่จะให้ค่าของมันเนาะ มื้อนี้เรื่องราวต่างๆนานาที่เข้ามาในชีวิตของเฮา มันอาจจะเป็นเพียงเล็กน้อยก็ได้ ถ้าเฮาเบิ่งให้มันเป็นเพียงเล็กน้อย มันก็เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยนะ แต่ถ้าเฮาเบิ่งให้มันเป็นเรื่องใหญ่ มันจะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับชีวิตเฮาทันทีเลย สำหรับตี้ ตี้คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตมันดีเสมอ และทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตมันเข้ามาทดสอบความรู้สึก ความคิด ความอารมณ์ ความรู้สึกของเฮา เฮาจะก้าวข้ามผ่านจุดนี้ไปได้หรือบ่เนาะ เรื่องราวต่างๆนานาที่เข้ามาในชีวิตของเฮา จงขอบใจ จงปีติยินดีขอบใจว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเฮ็ดให้เฮาได้เก่งขึ้นนั่นเองเนาะ อ่ะ ขออนุญาตเนาะ ຂໍອະນຸຍາດໃຫ້ທຸກຄົນເລີ່ມເລີຍລະກັນເນາະທຸກຄົນ ຄືແບບ ມັນເປັນສິ່ງໜຶ່ງທີ່ແບບວ່າ ตี้ຂໍອະນຸຍາດເລີ່ມເລີຍລະກັນເນາະ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ເປັນການເສຍເວລາໄປກວ່ານີ້ເນາະ ตี้ແຊໄປແລ້ວເນາະ. ຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງສົດຕອນນີ້ ແລະ ຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງຍ້ອນຫຼັງເນາະ. ຄລິບນີ້ເຊື່ອວ່າຈະເປັນຄລິບໜຶ່ງທີ່ຫຼາຍໆຄົນຈະເຂົ້າມາເບິ່ງຍ້ອນຫຼັງເນາະ ตี้ເຊື່ອແບບນັ້ນເນາະ. ສິ່ງທີ່ເຮົາຕ້ອງການຢາກຈະສື່ສານຄືວິກິດເຂົ້າມາໃນຍຸກເນີ້ຍ ຕອນເນີ້ຍທຸກຄົນເຫັນຄລິບນີ້ ນັ້ນແປວ່າຄລິບເນີ້ຍຖືກຖ່າຍທອດອອກໄປໃນວັນທີ 9 ເດືອນ 11 ປີ 2021 ໃນຍຸກໂຄວິດເນາະ. ໃນຍຸກໂຄວິດແບບນີ້ເນາະ ເຊື່ອວ່າຫຼາຍໆຄົນກໍຄົງຈະເຈີຄືກັນແລ້ວ ເພາະວ່າມັນໄປທຸກປະເທດເລີຍໄງ. ແລ້ວປະເທດລາວເປັນປະເທດໜຶ່ງທີ່ເຈີຄືກັນເນາະ. ຖາມວ່າເຮົາຕ້ອງຢູ່ໃຫ້ໄດ້ບໍ່? ຕ້ອງຢູ່ໃຫ້ໄດ້, ຕ້ອງປັບໂຕໃຫ້ທັນ, ຕ້ອງປັບໂຕໃຫ້ເຂົ້າກັບສະພາບແວດລ້ອມໃນການທີ່ຢູ່ປັດຈຸບັນນີ້ເນາະ. ເຊື່ອວ່າ ເຮີ້ຍ ໃນການທີ່ເຮົາຈະປັບໂຕນັ້ນ ມັນຖາມວ່າຍາກບໍ່? ມັນກໍບໍ່ໄດ້ຍາກ ແລະ ຖາມວ່າງ່າຍບໍ່? ມັນກໍບໍ່ໄດ້ງ່າຍເນາະ. ຖ້າເຮົາຈະປ່ຽນວິກິດໃຫ້ເປັນໂອກາດລະ ຖາມວ່າມື້ນີ້ເຮົາມີວຽກເຮັດບໍ່? ມີວຽກເຮັດ, ແຕ່ເຮົາກໍຍັງຄົງເຮັດງານປົກກະຕິຂອງເຮົານັ້ນແຫຼະ. ແລະ ມັນມີບາງຄົນທີ່ຕົກວຽກ ແລະ ມີບາງຄົນກັກໂຕຢູ່, ມີບາງຄົນກັກໂຕກໍບໍ່ໄດ້ເງິນນະທຸກຄົນ. ແລ້ວມັນມີບາງຄົນທີ່ແບບວ່າບໍ່ໄດ້ເຮັດວຽກ, ຢຸດການເຮັດວຽກ ເພາະວ່າເຈົ້ານາຍບໍ່ໃຫ້ໄປເຮັດ, ໂຮງງານຢຸດ, ຮ້ານຄ້າ ຮ້ານອາຫານຢຸດ, ບໍ່ໄດ້ເຮັດວຽກ, ລາຍໄດ້ກໍບໍ່ມີ. ແຕ່ລາຍຈ່າຍຍັງຄົງມີ, ຄ່ານ້ຳ ຄ່າໄຟ ຄ່າກິນ ຄ່າຢູ່ ຍັງຄົງມີຄືເກົ່າ, ແຕ່ລາຍຈ່າຍ ແຕ່ລາຍຮັບບໍ່ມີ, ເຮັດຈັ່ງໃດ? ເຮົາຈະປ່ຽນວິກິດນີ້ໃຫ້ເປັນໂອກາດຂອງເຮົາໄດ້ແນວໃດ? ມີຫຼາຍຄົນຜັນຕົນເອງເຂົ້າມາໃນໂລກອອນລາຍ, ມີຫຼາຍຄົນ, ແຕ່ມີຫຼາຍຄົນທີ່ບໍ່ຍອມຮັບ. ບໍ່ເວົ້າເຖິງຄົນທີ່ບໍ່ຍອມຮັບ ເພາະວ່າເຂົາອາດຈະມີຊີວິດທີ່ດີຢູ່ແລ້ວເນາະ, ບໍ່ເດືອດຮ້ອນ, ເຂົາບໍ່ຮັບ, ໂອເຄ ບໍ່ເປັນຫຍັງ. ແຕ່ບາງຄົນທີ່ແບບ ເຮີ້ຍ ບໍ່ໄຫວແລ້ວ, ກູຕ້ອງເຮັດຫຍັງຈັກຢ່າງແລ້ວ, ຕ້ອງເຮັດຫຍັງຈັກຢ່າງແລ້ວ ເພື່ອທີ່ໃຫ້ຊີວິດໄປຕໍ່, ເພື່ອຈະໄດ້ໃຫ້ຊີວິດໄປຕໍ່, ເຮົາຈະຕ້ອງເຮັດຫຍັງຈັກຢ່າງແລ້ວ. ເພິ່ນຕັດສິນໃຈເຮັດ. ບາງຄົນເອົາທຸລະກິດຕົນເອງອອກມາໃນໂລກອອນລາຍ, ຈາກທີ່ບໍ່ເຄີຍຂາຍອອນລາຍ, ຈາກທີ່ບໍ່ເຄີຍຢູ່ໃນໂລກອອນລາຍ, ກໍອອກມາໃນໂລກອອນລາຍ, ທຸກຄົນຈະເຫັນເນາະ. ອັນດັບທຳອິດເລີຍເນາະ, ເຮົາຕ້ອງເປີດຮັບການໄຫຼຂອງເງິນກ່ອນເນາະ. ສາມເທັກນິກທີ່ການປ່ຽນວິກິດໃຫ້ເປັນໂອກາດເນາະ, ກັບສາມເທັກນິກນີ້. ໜຶ່ງ ເຮົາຈະຕ້ອງປ່ຽນວິກິດໃຫ້ເປັນໂອກາດ. ປ່ຽນແນວໃດລະ? ເຮົາຕ້ອງເບິ່ງວ່າ ເຮີ້ຍ ວິກິດນີ້ມັນກຳລັງເຮັດຫຍັງເຮົາ? ມັນເຮັດໃຫ້ເຮົາຢູ່ບ້ານບໍ່? ເວລາຢູ່ບ້ານເຮົາເຮັດຈັ່ງໃດ? ເບິ່ງວ່າເຂົາໄລຟ໌ສົດ, ມີຄົນໄລຟ໌ສົດຂາຍເຄື່ອງ, ເຮົາເອົາເຄື່ອງມາຂາຍ. ບາງຄົນເອົາເສື້ອຜ້າຕົນເອງມາຂາຍ ເປັນຂາຍເສື້ອຜ້າມືສອງກໍມີ. ບາງຄົນເອົາຄວາມເທັກນິກ ຄືແບບຄວາມ ບາງຄົນຈັດອາຫານໃສ່ຈານ ໂພສຂາຍ ຈັດສົ່ງ ໂອເຄ ເຂົາບໍ່ສາມາດອອກໄປຊື້ໄດ້ ຮ້ານກໍປິດ ສາມາດຈັດສົ່ງໄດ້. ບາງຄົນ จัดส่งเป็นเขาฮ้องว่าจัดเป็นบุฟเฟ่ต์ เอาบ่แม่นเป็นจุ่ม โพสต์ขาย ไลฟ์สดขายเลย ไผต้องการจัดส่งเลย มีค่าจัดส่งอีก จัดส่ง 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 ถามว่ามื้อนี้มันคือการปรับตัวบ่ มันคือการเปิดรับการไหลของเงินบ่ แน่นอนมันคือการเปิดรับการไหลของเงิน ถ้ามื้อนี้เฮาคิดว่าเฮ้ย การค้าขายมันบ่แม่นแค่การค้าขายแต่อยู่หน้าฮ้าน แต่เฮาสามารถเอาหน้าฮ้านของเฮา บ่ว่าจะเป็น Facebook เอ่ย หรือTikTok เอ่ย หรือ Instagram YouTube เปลี่ยนเป็นหน้าฮ้านของเฮาได้ ทุกแอปสามารถเป็นหน้าฮ้านของเฮา ทุกแอปสามารถสร้างรายได้ให้กับเฮา ถ้าเฮาเอาตัวเองเข้าไป เปิดรับการไหลของเงิน เฮียนฮู้นะ เบิ่งว่าเฮ้ย มันคือโอกาส เฮียนโอกาสในการที่จะลงมือเฮ็ดมัน สองมา เฮาจะต้องเฮียนฮู้หาวิชา หาเทคนิคที่เฮาจะไปหาเป้าหมาย มื้อนี้การที่เฮาจะลงมือเฮ็ดแบบบ่มีทิศบ่มีทาง ลงมือเฮ็ดแบบบ่มีความรู้ ถามว่ามันได้บ่ มันก็ได้ แต่มันได้แป๊บเดียว และมันอาจจะวนอยู่หั่นแหละ งมเข็มในทะเลอยู่หั่นแหละดน แต่ถ้ามื้อนี้เฮาเฮียนฮู้เทคนิควิชาเคล็ดลับจากบุคคลประสบความสำเร็จในสาขาอาชีพนั้นมา เฮาสามารถเอามาปรับประยุกต์ใช้กับตนเอง และสามารถก้าวข้ามผ่านจุดนี้ไปได้ไวที่สุดเลย แปลว่าเฮาเฮียนฮู้และลงมือเฮ็ดวิชาเทคนิคของคนที่เป็นรุ่นอ้ายรุ่นเอื้อย บุคคลที่ประสบความสำเร็จแล้วมาเป็นเฮา มันจะเฮ็ดให้เฮามีรายได้ได้ไวและรวดเร็ว แต่บางคน เฮ้ย ข้อยเก่งแล้ว ข้อยบ่เบิ่งไผ ข้อยเฮ็ดของข้อยเอง โอเค บ่เป็นหยัง แต่มันอาจจะช้าแหน่หน่อยหนึ่ง เพราะเจ้าลองผิดลองถูก ลองผิดลองถูก แต่เฮาไปก๊อปปี้คนสำเร็จนั่น เขาไปเบิ่ง อันใดแม่น อันใดใช่กับเฮา อันใดที่แบบโอเคกับเฮา อันใดที่แบบเฮาสปาร์ก เทคนิคนี้โอเค เทคนิคโอเค เฮาเก็บ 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 เก็บไอ้สิ่งที่มันแม่น เก็บไอ้สิ่งที่มันโอเคสำหรับเฮาเท่านั้น ไอ้ที่บ่โอเคเฮาบ่เก็บ นั่นแปลว่าทุกความสำเร็จของแต่ละบุคคลมันจะมาเป็นเฮา แล้วเฮาจะฟูฟ่อง และเฮาจะมีความรู้มากมายเฟื่องฟู บ่ว่าเฮาจะเฮ็ดหยัง บ่ว่าเฮาจะลงมือเฮ็ดอันใด เฮาสามารถฮู้เทคนิคขึ้นแล้ว อ๋อ มันเป็นแบบนี้ อ๋อ มันเป็นแบบนี้ เพราะว่าเฮาเอาบทเรียนของคนนั้นมา เอาบทเรียนของคนนั้น เอาบทเรียนประสบการณ์ของคนนั้นคนนี้มา โดยที่เฮาบ่ต้องไปประสบการณ์เอง เฮาเก็บเกี่ยวเอาความรู้ประสบการณ์ของแต่ละคนมาเพื่อมาเป็นเฮา และเอามาปรับประยุกต์ใช้ ถ้าตัดสินใจแบบนี้มันจะผิดพลาดแบบนี้ เพราะคนสำเร็จเขาเป็นแบบนั้นมาก่อน นั่นแปลว่าเฮาก็บ่เฮ็ดแบบนั้นไง เฮาจะเอาสิ่งที่ดีที่ถูกต้องมาใส่เฮาที่สุด ເຮົາຈະບໍ່ເອົາໄອ້ສິ່ງທີ່ຜິດພາດຂອງເຂົາມາເປັນຜິດພາດຊ້ຳອີກຂອງເຮົາໄງ ນຶກພາບອອກບໍ່? ນັ້ນແຫຼະ ສະນັ້ນເຮົາຈະຕ້ອງຮຽນຮູ້ ແລະ ລົງມືເຮັດແບບຈິງຈັງກັບວິຊາຂອງຄົນປະສົບຄວາມສຳເລັດ. ເພິ່ນບອກແນວໃດເຮັດຕາມ. ເຮີ້ຍ ເຮັດແນວໃດ ລົງມືເຮັດແບບໃດ ຄິດແບບໃດ ກູເຮັດຕາມແບບນັ້ນໄປເລີຍ. ສາມາດລົງມືເຮັດ ລົງມືເຮັດແບບຈິງຈັງ ແບບຈິງຈັງຕັ້ງໃຈ ບໍ່ແມ່ນແລ່ນແຄ່ເຍາະແຍະໄງ. ໃນໜັງສືເພິ່ນກໍບອກໄວ້ຊັດເຈນເລີຍວ່າຈະຕ້ອງລົງມືເຮັດແບບຈິງຈັງ ດ້ວຍຄວາມຮັກ ດ້ວຍຄວາມສຸກ ດ້ວຍຄວາມປີຕິຍິນດີ ດ້ວຍໃຈຈິງ ດ້ວຍການທີ່ຢາກຈະປ່ຽນຊີວິດຈິງໆ ບໍ່ແມ່ນວ່າ ລອງເຮັດເລ່ນໆ ຖ້າລອງເຮັດເລ່ນໆ ບໍ່ຕ້ອງເຮັດດອກ ມັນເສຍເວລາ. ລົງມືເຮັດມັນດ້ວຍຫົວໃຈ ບໍ່ແມ່ນວ່າ ເຮີ້ຍ ເຊື່ອດີບໍ່ວະ ເຊື່ອດີຫຼືບໍ່ເຊື່ອດີ ເຊື່ອດີບໍ່ເຊື່ອດີ ບໍ່ຕ້ອງຄິດແບບນັ້ນ ແຕ່ຕ້ອງເຊື່ອ ເຊື່ອແລະເຮັດ ເຊື່ອແລ້ວເຮັດ ເຊື່ອແລ້ວເຮັດ ແລ້ວເຮົາຈະປະສົບຄວາມສຳເລັດ. ຄົນປະສົບຄວາມສຳເລັດທຸກຄົນ ເຂົາຈະມີຄວາມເຊື່ອໃນຄວາມສາມາດຂອງເຂົາ ໃນອາຊີບຂອງເຂົາ ອາຊີບທີ່ເຂົາເຮັດ ເຂົາເຊື່ອວ່າມັນໄປສູ່ເປົ້າໝາຍ ເຂົາເຊື່ອ. ທີສອງຄືເຊື່ອໝັ້ນໃນຕົນເອງ ເຊື່ອວ່າເຮົາເຮັດໄດ້. ຕັດຄຳເວົ້າທຸກຢ່າງ ຕັດ ເຊື່ອ ຟັງໃຈຕົນເອງ ຟັງ ເຊື່ອ ເຊື່ອຕົນເອງ ແລ້ວເຊື່ອໃນອາຊີບ. ເຊື່ອໃນອາຊີບເນີ້ຍຈະພາໄປໄກທົ່ວໂລກ, ທີມງານຈະຫຼັ່ງໄຫຼ, ທີມງານຈະເພີ່ມພູນ. ໂອ້ໂຫ ຜູ້ຄົນຕ່າງຖາໂຖມເຂົ້າມາ ຂໍເຂົ້າມາເປັນທີມງານ, ທຸກຄົນເຂົ້າມາມີຊີວິດທີ່ດີຂຶ້ນ, ມີອາຊີບທີ່ດີຂຶ້ນກັບບໍລິສັດຂອງເຮົາ. ເຮົາສາມາດນຳພາທຸກຄົນໄປສູ່ຝັ່ງຝັນໄດ້. ໃນລະບົບຂອງເຮົາສາມາດປະສົບຄວາມສຳເລັດໄດ້. ຖ້າມື້ນີ້ເຮົາໝັ້ນໃຈ, ເຮົາລົງມືເຮັດມັນ, ເຮົາຈະເຮັດມັນດ້ວຍພະລັງ ແລະ ທີ່ສຳຄັນ ເຮົາເອງມີພະລັງໃຈໃນການທີ່ຈະລົງມືເຮັດ ເພາະເຮົາໄປຊ່ອຍຄົນ. ເຮົາໄປຊ່ອຍຄົນ, ບໍ່ແມ່ນເຮົາຈະໄປເອົາ. ບໍ່ມີຫຍັງເອົາຈາກເຂົາດອກ. ມີແຄ່ເຮົາເອົາອາຊີບໄປໃຫ້ ເພື່ອໃຫ້ເຂົາໄດ້ລອດ, ມີຊີວິດລອດ, ມີລາຍໄດ້ລອດ ຈາກວິກິດນີ້, ຈາກວິກິດໂຄວິດນີ້. ບໍລິສັດທີ່ຕີ້ເຮັດຢູ່ TSW ກ້າເວົ້າເລີຍ, ຢືນຢັນກາຣັນຕີເລີຍວ່າມັນຄືເຄື່ອງມືທີ່ສາມາດເຮັດໃຫ້ທຸກຄົນລອດ. ທຸກຄົນຈະມີຊີວິດທີ່ດີຂຶ້ນ ຖ້າຕັ້ງໃຈຮຽນຮູ້ ແລະ ລົງມືເຮັດມັນຈິງໆ. ເພາະຫຼັກສູດຄວາມສຳເລັດ, ເພາະຫຼັກສູດ, ເພາະເທັກນິກ, ເຄັດລັບວິຊາຢູ່ໃນລະບົບເບິດແລ້ວ. ແຕ່ບາງຄົນເຂົ້າໄປແຕ່ບໍ່ຮຽນ, ຮຽນແລ້ວບໍ່ເຮັດກໍມີ. ມັນກໍແລ້ວແຕ່ການຕັດສິນໃຈຂອງແຕ່ລະຄົນ. ຖ້າຕັດສິນໃຈທີ່ຈະເອົາຈິງກັບມັນ, ມັນຈະໄດ້. ຖ້າຕັດສິນໃຈທີ່ບໍ່ເອົາຈິງ, ມັນກໍຈະບໍ່ໄດ້. ແຄ່ນັ້ນເອງເນາະ. ກັບສາມເທັກນິກນີ້ທີ່ຈະພາເຮົາປ່ຽນວິກິດໃຫ້ເປັນໂອກາດ, ປ່ຽນວິກິດໃຫ້ເປັນໂອກາດ, ພິກເລີຍ.
อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นไป ตี้เฮ็ดเวียกออนไลน์ ตี้เฮ็ดเวียกประจำควบคู่ได้บ่ ควบคู่ได้ มื้อใดมื้อหนึ่งเฮาจะต้องออกจากงานประจำอยู่แล้ว อันใดแหละที่จะฮองฮับเฮา ตี้มั่นใจเลย ตี้บ่ได้เฮ็ดอย่างอื่นเลย ตี้จะเฮ็ด TIW และมาแบ่งปันกับทุกคนอยู่ในหน้าเพจ นี่แหละ อยากให้ทุกคนได้มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น เฮาได้ฮับหยัง เฮาได้ฮับความสุข มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง นั่นคือความโชคดีของเฮา นั่นคือปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเฮาแล้ว วิกฤตโควิด ถามว่าเป็นตาย้านบ่ ปัจจุบันนี้กะสิว่าย้านกะย้าน แต่สิว่าบ่ย้านกะบ่แม่นเนาะ เฮาเฮ็ดใจสบายๆ อีหยังเกิดขึ้นดีเสมอ ตี้บอกไว้แบบนี้ละกันเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นดีเสมอ อย่าไปคิดว่า เฮ้ย นู่นนี่นั่น ตี้โทษนะ คือเอาง่ายๆ พนักงานอยู่ฮ้านสาขาหนึ่ง ติดโควิด เป็นไข้ แต่บ่ยอมไปหาหมอ 2 มื้อ 3 มื้อเขาแล้ว บ่ยอมไปหาหมอ บอกว่าเป็นไข้ประจำปี ฮู้อีกว่าตนเองเป็นไข้ประจำปี แล้วบ่กวด บ่ไปกวด แล้วไปแพร่เชื้อให้เด็กน้อยอยู่ฮ้านอีกเนาะ ผู้นี้จะอายุใหญ่ อายุสูงแน่น้อยหนึ่ง ประมาณ 40 ปลาย แล้วไปแพร่เชื้อให้คนอายุ 30 ปลาย 20 ปลาย 30 นี่แหละ เขามีอาการเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ วันเสาร์วันที่เท่าใด แลงวันเสาร์ แลงวันเสาร์ที่ 6 เดือน 11 เขามีอาการ เฮ้ย รู้สึกเป็นไข้ รู้สึกสิเป็นไข้ ต่อมาเขาเป็นไข้ แล้วเขาไปกวดเมื่อวันจันทร์เมื่อวานนี้ แล้วรู้สึกว่าติดเชื้อ อ่ะ มันติดจากไผ ติดจากคนนี้แหละ มั่นใจเลย ไปกวด บ่ยอมไปกวดหาหมออีกนะ กวดพื้นฐานขึ้น 2 ขีด แม่ บอกหอบเครื่องหอบของไปเลย ถามว่าย้านบ่ ย้าน แต่เฮาต้องเซฟตี้ตนเอง เฮาต้องเซฟตนเอง อย่างที่บอกแหละว่าตี้ก็กินอาหารเสริมเนี่ย เพื่อหยัง เพื่อดูแล บ่ได้ว่าทุกคนมาซื้อกับตี้เด้อ ทุกคน ตัวเนี่ยมันคือตัวที่สร้างภูมิต้านทาน มันจะซอยเฮาสร้างภูมิต้านทาน เพราะตัวนี้มีส่วนประกอบหกสมุนไพรที่ซอยสร้างภูมิต้านทานให้กับเฮา ข้อยบอกเลย เมื่อกี้นี่ข้อยก็กินเนาะ กินแล้วถามว่ามันฮ้อนคอ มันซุ่มคอ มันฮ้อน เพราะว่าอีหยังก่อเขาฮ้องโควิดอะ มันจะอยู่คอก่อนแล้วมันจั่งลงปอดบ่ แต่บ่ต้องให้มันลงดอก แล้วมันจะหาย มันหายไปแล้วบ่เป็น ไอ้ตี้โปรแกรมตนเองว่าตัวเองสุขภาพแข็งแรงบ่เป็นหยัง ปกติตี้จะเป็นไข้ทุกปี ทุกปี คือทุกปี ครบปีแล้วตี้จะเป็นไข้เนาะ 2 ปีแล้วตี้บ่ได้เป็น ก่อนหน้านี้นะ ก่อนที่ฮู้จักกฎจักรวาล กฎแห่งดึงดูด ก่อนที่จะฮู้จักครูสิตา ตี้จะເປັນໄຂ້ທຸກໆ 1 ปี ประมาณเดือนนี้แหละ เดือน 9 เดือน 10 11 นี่แหละ ประมาณนี้ คือบุญธาตุหลวงอะ ช่วงประมาณบุญธาตุหลวงอะ บุญช่วงเฮือเวียงบุญธาตุหลวงอะ ตี้จะເປັນ 2 ปีแล้วตี้บ่ได้ເປັນ ເພາະໂປຣແກຣມວ່າเฮาสุขภาพแข็งแรง ช่วงนี้แหละ และตี้ก็ผ่านมาได้ตลอด อยากจะบอกว่าถ้ามื้อนี้เฮาต้องการอยากจะมีชีวิตใหม่ อยากต้องการอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น เฮาต้องตัดสินใจที่จะลงมือเฮ็ดเอง บ่มีผู้ใดมา เฮ้ย ตลอดเวลานะ บ่มีผู้ใดประคองเฮาตลอดเวลา เฮาต้องประคองตัวเองและยืนด้วยลำแข้งตนเอง ยืนท่าใดก็งาม ถ้ายืนด้วยลำแข้งตนเอง โอเคบ่ ถ้ามื้อนี้ เฮ้ย เป็นการยืนด้วยตนเองเนี่ย ยืนด้วยขาตนเองเนี่ย แล้วก็จะบอกว่าเฮาเก่ง เฮาแบบบ่ย้านไผ ถามว่าเฮาเก่งแล้วเฮาเอาตัวรอดได้อะ มันโอเคบ่ การเก่งกับการก้าวร้าวบ่คือกันนะ มันคนละอย่างกันนะ อย่าคิดว่าเฮาเก่งแล้วเฮาจะก้าวร้าวและบ่เคารพผู้ใหญ่นะ มันมีการเคารพ มันมีการอันนี้อยู่แล้ว แต่เฮาเก่ง เฮาต้องยืนด้วยลำแข้งตัวเอง เก่งในการหาเงินด้วยตนเอง เก่งในการที่เฮาจะดึงศักยภาพของเฮามาเฮ็ด สร้างฝัน สร้างฝันของเฮาให้เป็นจริงด้วยตัวเฮาเอง โอ้โห เชื่อว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนหลายเลยแหละเนาะ พลังแบบล้นมาเลยเนาะ เชื่อว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคน ในหน้าเพจนี้ ຕ໋ອກຕີ້ โค้ชຕ໋ອກຕີ້ Well Happy Master เนาะ อยากจะให้ทุกคนได้ຮັບສິ່ງดีๆ อยากให้ทุกคนได้มีชีวิตที่ดีขึ้น อยากให้ทุกคนได้มีแต่เรื่องราวดีๆ เนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดแบ่งปันเนาะ ผู้ใดที่เข้ามาในสดๆ นี้ขอขอบใจแล้วกันทุกคน และขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งย้อนหลังแล้วกันเนาะ และสำหรับผู้ใดที่เบิ่งเห็นอยู่ใน YouTube อย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามให้กับช่อง TockTee Channel นำนะจ๊ะ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ โค้ช TockTee Well Happy Master ขอลาไปก่อน สบายดี ຮັກສາສຸຂະພາບເດີ້ อากาศเปลี่ยนแล้ว